Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go.
สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะมาพาถักนะคะ พวงกุญแจดอกไม้นะคะ หรือว่ากระจกนะคะ พวงกุญแจแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะเยอะหน่อยนะ ก็จะมีนะคะ ไหมพรมนะคะ สีตามชอบนะคะ หมิวใช้ไหมพรมอีเกิลนะคะ แล้วก็กระจกนะคะแบบกลมนะคะ เข็มโครเชต์เบอร์ 4ค่ะ เข็มเย็บนะคะ เข็มเย็บแล้วก็ด้ายสีดำ ไข่ปลาค่ะ นี่นะคะ สายไข่ปลา แล้วก็จะมีห่วง วงกลมแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ใช้สายกับห่วงนะคะ ก็สามารถถักนะคะ เป็นสายขึ้นไปได้นะคะ เพื่อที่จะประหยัดนะคะ ประหยัดอุปกรณ์เนาะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ เริ่มจากนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ โซ่ 3 ถัก F นะคะ 11 หลัก ในห่วงเดียวกันนะคะ รวมโซ่ก็จะเป็น 12 นะคะ แบบนี้ ลง C ให้เป็นวงกลมนะคะ จากนั้นก็ให้ถักโซ่ 2 ถ้าใครที่ทำโซ่สั้นก็เป็นโซ่ 3 นะคะ หรือจะทำโซ่ยาว แล้วก็ให้ถักนะคะ V V ก็คือถัก F นะคะ 2 หลัก ลงในหลักเดียวกัน F 2 ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ แถวที่ 3 เราจะถักนะคะ 1F หลักถัดไปเราจะถัก 2F หรือก็คือ V นะคะ สลับกันไป 1F หลักถัดไป 2F แบบนี้ค่ะ แถวที่ 4 ค่ะ เราจะถักนะคะ เป็น 1F หลักถัดไปก็ 1F หลักถัดไป V ก็คือ 2F นะคะ 1F 1F แล้วก็ V คือ 2F แบบนี้นะคะ แถวที่ 5 ค่ะ เราจะถัก F นะคะ ลงทุกหลักนะคะ ก็คือแต่เราจะลงนะคะ เส้นในเส้นเดียวนะคะ เหลือเส้นนอกไว้ แบบนี้นะคะ ถัก F นะคะ ทุกหลักเลย ชิ้นงานก็จะเริ่มโค้งแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 6 นะคะ โซ่1นะคะ เราจะทำการ C นะคะ C ก็คือแทงไหมลงไปนะคะ ผ่าน2ห่วง เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงนะคะ นี่คือการ C เราจะทำไปจนรอบค่ะ เพื่อให้ชิ้นงานแน่นนะคะ เวลาเราใส่กระจกลงไปอ่ะ จะได้ไม่หลุดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีโซ่ไข่ปลาใช่ไหมคะ ก็สามารถถักเป็นสายโซ่แบบนี้ได้นะคะ ถักเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่โซ่ไข่ปลาใส่ห่วงนะคะ แต่ถ้าเมื่อเรามีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ หมิวก็จะตัดไหมเลย แบบนี้นะคะ ชิ้นงานก็จะประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยนสีไหม เป็นตรงกลีบดอกไม้นะคะ ก็จะเพิ่มไหมอีกสีหนึ่งนะคะ เปลี่ยนสี สอดเข้าไป หมิวก็จะถักโซ่3แบบนี้นะคะ จากนั้นหลักถัดไปหมิวจะถัก 2F หลักถัดไป 2F แล้วก็โซ่2 หลักถัดไปนะคะ ลง X ค่ะ โซ่2 หลักถัดไป 2F ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบกลีบดอกที่แบบรู้สึกมันแน่นไป เราก็จะเหลือหลักละ 1F ก็ได้นะคะ แบบนี้ เราก็จะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนรอบเลย นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้า อันนี้ด้านในนะคะ ก็จะงุ้มเข้านะคะ เพื่อที่จะรองรับกระจกนะคะ ต่อไปเราจะเย็บหน้ายิ้มนะคะ เราจะเอาตรงนี้เป็นกึ่งกลางคือช่วงรอยต่อนะคะ ก็ให้เราเย็บปกติเลยค่ะ เย็บเหมือนกระเป๋ายิ้มเลย หมิวเคยลงคลิปวิธีการปักหน้ายิ้มไว้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ก็จะเย็บคล้ายๆกันค่ะ ข้ามทีละ2หลัก ปักเรียบร้อยเราก็เก็บไหมนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ แล้วก็เก็บไหม ตัดไหมได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองเอากระจกใส่เข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ปลาค่ะ ใส่ห่วง ก็กะเอาตรงหลักนะคะ ตรงกลางแบบนี้เราก็จะใส่ห่วงเข้าไปตรงนี้นะคะ หรือใครมีครีมก็ใช้ครีมหนีบก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่โซ่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พวงกุญแจกระจกนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ